<laughs> ไพ่ในมือของฉันน่ะ บอดสนิทเลยเว้ย ไอ้โง่เอ้ย
บอดเหรอ บอดเหรอ ทั้งๆที่ไม่มีอะไรน่ะเหรอ
ขอโทษด้วยจริงๆนะ <laughs> แบ่แบ่
เลิกหัวเราะได้แล้ว เธอแค่ชนะคนเดียว
แต่ยังไงฉันก็ชนะนี่ ฉันไม่มีทางแพ้ ไอ้งั่งและสมองอย่างนายหรอกนะ
อะไรกันวะ
ห้ามใช้กำลังค่ะ
ให้ตายสิวะ อย่า
สู้ ฉันเกย์ ฉันเป็นนัน ชิปคิวาตาริสิ อะไรเนี่ย นายดูไม่มั่นใจเลยนะ ถ้ายังเล่นกันแบบนี้นายได้เป็นสัตว์เลี้ยงจริงๆนะ <gasps> เดี๋ยวนะ นายเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนี่นา จะบอกอะไรให้นะ นายไม่ใช่คู่แข่งของฉันหรอกนะ เจ้าปากซิ่ว
เลิกล้อเล่นได้แล้ว จัดมาเลย
อะไรนะ บอดสนิทติดสายหน้าเลยนะ
เร็วสิกดไพ่เธอมาได้แล้ว
<laughs> 2 กับ 5 ดอกเดียวกัน ว้าว ฉันชนะ
ให้ตายสิวะ
ฉันพนัน ชิปของคิวาตาริ 3 เหรียญ
หมอบ
โชคดีจริงๆเลย ชนะทั้งๆที่มีแต่ไพ่บอดแล้วนะ <laughs> นึกอะไรออกเหรอ
อะไร
ก็เมื่อกี้นี้ <gasps> นายทำแบบนี้ทนไม่ไหวจริงๆเวลาเห็น ใครเล่นตุกติ่งไม่เนียน คุณโซบามิคะ คุณคงทำแบบนี้เพราะคุณคิดว่าตาลิสั่ง แต่พอเถอะค่ะ การที่คุณวางไพ่ให้เขาเห็นว่าดอกคุณดอกอะไร มันโจ่งแจ้งเกินไปนะคะ วางไพ่แบบนี้คือโพดำ แบบนี้คือดอกจิก ทางซ้ายหน่อยก็เป็นข้าวหลามตัด แล้วคุณก็วางลงแบบนี้ก่อนเริ่มไปข้างหน้า ก็คือโพแดง
พูดอะไรไร้สาระ
ฉันมองหน้าคุณออกนะคะ เวลาดูไพ่ของเธอน่ะ สงสารคุณโซบามิจังเลยค่ะ เจ้าหนังคุณเนี่ยไม่เอาอ่าวเลยนะคะ
หุบปาก
คุณโซบามิคะ ฉันจะสอนที่โกงที่ดีกว่านี้ให้คุณนะคะ บอกไพ่ที่คุณมี จากใต้โต๊ะแบบนี้สิคะ แน่นอนกว่าเยอะเลยนะ อะไรของเธอน่ะ ไปบอกมันทำไมกันนะฮะ แต่ว่า เกมที่ไม่ยุติธรรมน่ะไม่สนุกเลยนี่นา เฮ้ย ตามใจ คุณนิการาชิ ฉันจะไม่ฟ้องว่าคุณคิวาตาริโกง ถ้าไม่มีใครฟ้องก็เล่นต่อได้ใช่ไหมคะ แปลว่าคุณอยากเล่นเกมที่เต็มไปด้วยกลโกง สินะคะ
อย่าชักช้าเล่นต่อได้แล้ว
<laughs> สนุกขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ทุกคนรอบโต๊ะนี้รู้ไพ่ของตัวเองทั้งสองใบ เกมนี้กลายเป็นเกมศึกลักไก่ไปแล้วล่ะค่ะ <laughs> ได้เวลาแล้ว มาปลดปล่อยความบ้าคลั่งกันเถอะนะ <laughs> คนที่โกหกเก่งที่สุดคือผู้ชนะ